นี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมายว่าไงนะ เพราะความปลอมอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้โอ้ เพราะของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบเป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ เลียนแบบ ของจริง
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะ สวัสดีทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแหม ร้องเพลงมาตั้งนานพอหันไปเจอพี่มาโต๊ะกระจายทันทีเลย วันนี้ผมมางาน เจมาร์ท Fashionista สองพันสิบสาม นะครับ ได้ข่าวว่ามีโมเดลมาประกวดกันใช่ไหม เมื่อกี้ผมอยู่หลังเวทีนะ ไม่เราแค่อยากจะบอกว่าน้องๆน่ารักมากไงครับข้างหลัง ไม่มีอะไรเกินเลยกว่านั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เข้ารอบครับ จริงๆไม่มีอะไรเกินกว่านั้นผมพูดแค่นี้ นะฮะเข้าเพลงดีกว่า เพลงที่ผมร้องจบไปเมื่อกี้เป็นเพลงของผมเองนะครับมีชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ไหนๆก็ได้มาที่นี่ทั้งที อยากจะบอกว่า เดินทางจากบ้านมาที่นี่ใช้เวลานานมากอยู่คนละโยชน์เลยเพราะฉะนั้นเพลงเดียวไม่พอฮะเอามาฝากอีกหนึ่งเพลง มีชื่อเพลงว่าบ่ายสอง ไม่ทราบว่าเคยฟังหรือเปล่าครับ ไม่เคยใช่ไหมวันนี้ผมร้องให้ฟังนะ หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าบ่ายสองอ่ะมีนิ่งหรือความหมายมันคืออะไรเดี๋ยวพอฟังเพลงนี้เสร็จปั๊บรู้เลยฮะว่าบ่ายสองคืออะไร ฟังพร้อมๆกันครับบ่ายสองฮะ
แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหมรู้สึกไหม นานานา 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 ก็เธอเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันช่างง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสัก บ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่เขารู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ หากวันนี้เธอยังไม่สนใจฝั่งนั้นยอมฝั่งนี้เหรอพรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่ ไม่เปลี่ยนผันไปเพราะว่าใจ ต้องการแค่เธอผู้เดียวอาจดูเหมือนมันไม่มากมาย สิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย มาคิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธออีกทีสักบ่ายสองได้แอบมองที่ตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยิ่งหวั่นไหว แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ นานานา แล้วเธอจะมองกันบ้างไหมรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ นานานา แล้วเธอจะมอง บ้างไหมรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ นานานา นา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 
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ไม่ได้ทำซะนานนะ ปกติเพลงบ่ายสองของผมจะมันจะมีท่าเขาเรียกว่าท่าประจำท่าขายฮะ คือท่านี้นะฮะ ผมทำแล้วผมก็คิดว่ามันคงจะดูเป็นรูปเข็มนาฬิกานะ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า